โอเคนะครับเราก็มาอยู่ในเทศกาล Princess ของน้องแคลนะครับผมในเกม Princess Connect นั่นเองนะครับผม ตอนนี้ทางตี้ของผมนะฮะกำลังจะเปิดกาชาแล้วนะครับผม พี่โน่เปิดไอ้นี่ก่อนดิเปิดไอ้ตู้ limited ชัวร์ก่อนดิ เนี่ยตู้เนี่ยมันการันตี limited ตัวหนึ่ง
ไปเลยละกัน
ตัวใหม่ตัวอะไร ไวลุงมาแล้ว
สองตัวขอสองตัวขอสองตัว
ตัวเดียวพอขอร้องเลยเนี้ย
ขอแปดตัวขอแปดตัวขอแปดตัว เสื้อ
เฮ้ยสองจริงพี่โน่
มันไม่แล้วมันจะเป็นตัวใหม่สองตัวเลยเหรอ่ะ
ได้แคลละเขาบอกว่าตู้เนี้ยถ้าแบบว่าไอ้ใบลุงไม่ได้ออกใบสุดท้ายอ่ะแคลจะมา
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง ถามจริงอันนี้คือถามจริงเลยนะคือได้แล้วเหรอ เอาไม่ใช
มิมิ่
มิมิ
เดี๋ยวมิมิมัน limited เหรอมันไม่ใช
ไม่ limited เอาการันตี
่
limited ตัวหนึ่งพี่โน่
เอื้อซัมเมอร์
มาเที่ยวมันอยู่กับคุณนายให้เร็วเหมือนกันใครวะ แคลทำเหรอ
เอ้า โอ้โห
โอ้ถามจริง
จ้า มาเฉย
เกินไปครับเกินปุยมุยอ่ะเอาจริงๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้พี่โน่ถามจริงเลย
ไป โอเคโอเค
เกินปุยมุย
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่เหมือนกัน
โอ้ไม่ไหวจริงไม่ไหวครับดวงอะดีเกินเปิดฟรีทั้งเอ้ยเปิด50ไม่มีนี่หว่าหมดแล้วพี่โน่
เอ้า หมด25
มี15ใบเปิดก่อนไหม15ใบดองอะ
เฮ้ยมันต้องเปิดออกไปห้าก่อนไปห้าก่อน
เอาไป5ก่อนใช่ไหมไป5
ไม่โหลดไม่โหลดอ่ะผ่าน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 
เชี่ยอะไรวะเนี่ย คือก็ดวงดีเกิน
ผ่าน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  ดีตรงไหนวะมันต้องได้ซาเลนซัมดีตรงดีอ่ะ
อยู่คันลิ พี่โน่ผมว่าแคลซัมแม่ง ตอบโจทย์กว่าเพราะว่าซาเลนซัมเดี๋ยวก็ rerun แล้วเนี่ย
รีรันก็ต้องไปหาตังค์ซื้อมันอีกอ่ะ
อยากได้แคลซัมนะเนี่ย ดวงคนเรามันจะดีไปไหนวะไอ้เหี้ย
เอ๊ะอันนี้ต้องเปิดอีกครั้งใช่ไหม
ใช่ใช่อีกครั้งหนึ่ง15แล้วพี่ เฮ้ยพี่โน่ต้องได้อีกใบหนึ่งดิใช่ไหมมันเหลือตั๋ว11ใบอะใช่ปะ
โอ้ไม่น่าเลย 10
10 ยัง
หรือเปล่า
เหลือ10 แล้วไป10โรฟรีสำหรับวันนี้
นี่ไง 10โลครั้งแรกของวันนี้หรือเปล่า
ไม่โหลดด้วยเอ้ยมาเลยแต่ไม่โหลด
มาเลยเหรอ แต่ไม่โหลดทำไมกันนะ
ผมว่าไม่ใช่ตัวใหม่
ขอสัก 8 ตัว
แล้วใบแรกด้วย
แล้วใบแรกมาเลยเหรอ
ใครครับอันนะ
เสื้อ
ข้ามเรือไป10โรต่อไปดูซิว่าจะไปหยุดที่เท่าไหร่นะครับ
แต่ มีสูตรนี่ไงกดตรงเพชร ว่าเราเติมเพชรไปเยอะ
กดตรงเพชรเลยเหรอ ไม่โหลด เตรียมแตกได้เลย
มาอะ
คือ20
โหลดหน่อย
35ผ่านไปว่ะ ไวเหมือนโกหก 40 ไม่โหลดแล้ว
ไม่โหลดเลยเหรอ
มันบอกว่าแคลอะไรนะแคลซัมเมอร์ก็พอละ ไม่ต้องเอาหรอกแคลดีเยียอย่างเงี้ยพี่โน
มันต้องมาเอ้าแล้วโหลดจริง
เอาโหลดแล้ว ตัวเลย
โหลดอะ
ไม่นะ
2 ดาวตัวใหม่เหรอมันไม่มีลุงอะ
ไม่มีไม่มีไม่มี3ดาว
เฮ้ยแล้วไม่ใช่อยู่ตัวสุดท้าย
แล้วใบที่5ใบที่6ด้วย ซูซูเมะยูคาริ ซูซูเมะ
เผ่าคนนั้นขอต้อนรับสู่ครอบครัวของเราอ่ะ
ขอต้อนรับ ยังเฮ้ยใคร
นี่คือแลน
นี่คะแนนโซรอก่อนนะโรซาเลีย
ตัว โอ้
เอาอาริสาหลุดเลทไปดีครับ
ไอ
ยังไม่จบยังไม่จบ
โลดีเหรอ
เออคือตัก นี่คือจะไม่ดูเลยใช่ไหม
ไม่ดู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 เสียเวลา
ไม่ลุ้นไม่ลุ้นไม่เฮียอะไรไม่โหลดไม่เอา
งงมันงงอยู่มันงงอยู่มันงงมันงง
ที่เผลอที่เผลอที่เผลอ
งงงงมันงงมันงงอยู่
โอ้โห
ผมก็งงเหมือนกัน
แตก เอา75เข้าไปแล้วพี่โน่
ไม่ดีแล้วอันนี้กินแปลกๆแล้วเริ่มได้กินแปลกๆแล้ว
พี่โน่ต้องเอาแคลมาเป็นหน้าปกเว้ยเป็นบูชา
มา น้องแคล
เอาแคลซัมมาเป็นหน้าปกก่อนเลย เชี่ยถามจริง
เฮ้ย มีสูตรมีสูตรมีสูตรกำลังมีความสุขก็โหลดเลย
เออคือแตก แตกครับ
น้องอาจจะไม่ชอบขนมแพง
<laughs> น้องอาจจะไม่ชอบขนมแพง
เปลี่ยน เอาขนมแบบถูกๆพอ
เอาถูกๆเอาจ้อนๆหน่อยพี่อันแรกอ่ะ
แต่คือรู้แล้วว่าอันนี้น้องชอบอันนี้
เดี๋ยว น้องชอบจริงเหรอพี่
ไป ชอบจริง
ใหม่ละ95เฮ้ย
เอ้า
แล้วมาแต่ไม่ใช่ตัวใหม่
ลูก
ใครครับ ฮาซึเนะเหรอ ใช่ไหม
พี่วาริโนะว่ะ
ผมว่าฮาซึ จีต้าไอสัตว์เอ้ยไม่มีใครถูก
ซื้อ หน้ามาโคตรบ่อยอ่ะ อันนี้คือโหลดแล้ว เนี่ย
<laughs> ไม่โน ไม่ใช่พี่ ไอ้เหี้ยโคตรเกลือเลยเฮ้ยมันกำลังแบบทีเผยอีกรอบพี่โน่ซ้ำ
เปิดทีเพอ
โอ้ยไอ้ใบลุงมาแต่ไม่ใช่ตัวใหม่
ตัวซ้ำอีกแล้วโว้ยฟาก
พี่โนว่าใคร
พี่มีความรู้สึกว่ามันจะเป็น
จีต้า
ว่าไม่ใช่จีต้าแน่นอน
ฮาซึเนะ
ก็ไม่ใช่
ลูน่าว่ะไอ้เหี้ย
ซื้อ
โอ้ยถ้าพี่โนไม่ได้เปิดตู้ลูน่าแล้วมาเปิดตู้นี้นะ อิ่มว่ะ
ก็บินออกมาเลย
วินออกมาเลย
เนี่ยบินออก
ไม่ไหวแล้วพี่โน โอ้แล้วมาทุกโล
โอ้ยมาจะโอ้ย
แต่ไม่ใช่ตัวใหม่
อย่าบอกว่าจีต้านะ
โอ
ซื้อ้
โทโมะ
ไอตัวนี้มันเป็น3ดาวได้ด้วยเหรอวะ จากศักยภาพนี่แบบ
มัน <laughs> จอนประมาณ2 ดาวอะพี่
2ดาวยังเก่งกว่า
จริงเลยเนี่ย
หลอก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 แล้วก็เปิดจริงแบบที่เผลอ
ไม่มา
แต่
ซ้ำพี่โน่ มันกำลังงงอยู่ต้องซ้ำ
งงงงมันงงมันงง
โอ้ ผมว่าคนที่งงคือพี่ว่ะไอ้เหี้ย จบละ
อยู่จะสับเบอร์
ซ้ำไปอีกที
145แล้วนะพ่อ ไปดูก่อน
ผมเชื่อมั่นในการซ้ำเหรอพี่โน่
โอ้โห
โอ้ ใหม่ลุงด้วยแต่ไม่ใช่ตัวใหม่นะจ๊ะ
มาทุกวงเลยโว้ย เนเนกะปะล่ะเนเนกะ มุยมิเคียวกะ
แล้วก็จีตาซ้ำไปอีกรอบหนึ่งสิ
โอ้เมียน้อยมาโหลดข้อมูลหน่อยแล้ว
ร้อนแล้วพี่โน่ร้อนแล้วไอ้สัส
พี่เชื่อในกฎแบบไม่เอาเมาส์กดเมาส์ที่อยู่นี่นะ
ใช่พี่กดเลขสี่เลขสี่รัวๆ ไม่มาวะ ผมว่ามันลากเต็มแน่เลยพี่โน่ ไอ้เชี่ยเอาจริงๆนะตัวปินเฟสยังไม่ออกสักตัวเลย
หลอกมันว่าเราแบบมีแต่ตัว
จอนใช่ไหม
น้อยๆให้มันสงสารเราใช่
แล้วมันก็จะมาให้เราแบบ
ก็จะสงสารเราแล้วอันนี้ คือปริ้นเฟซก็ต้องมาอีกแล้วหนึ่งตัวแล้ว
ผมว่ามันไม่ได้สงสารที่อะไรหรอกผมว่ามันลากเต็ม
มันต้องซ้ำมันต้องซ้ำอันเนี้ย
อันนี้ต้องซ้ำใช่ไหม
เอาโอดพีด
เอา ไม่ได้ซ้ำแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ขนมก่อนเลย
แคลซัมเมอร์กับแคล อันเนี้ย
โอ้โหจะ top form จะจัดเลยนะพี่
แคลปีใหม่นะ โคตรแบบสัตว์จุด ขอร้องเลยไม่มาเลยเหรอ
ไม่มาผมว่ากินเต็มไม่รู้เอาจริงๆรายการเฮ้ยไม่แน่นะตอนตู้เนเน่อะ200 โลแรกคือไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะพี่
โอ้โห
<laughs>
ทองเชีย
ทองไปแล้ว8
ไม่ต้องมีเอ้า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 
เอ้ย มาแล้วมาแล้ว
เอ้าแล้วโอ้โห มันไม่สมุดจริง
ใบไม่ลุกเลย
เอาละ5ตัวพอ5ตัว5ตัว
โอ้โหเอาไปใบเดียวใบที่5พี่โน่ ภาวนา ใบเดียวจบเลยใบเดียวจบจริง
นี่คือมาเลยปะ
ใบเดียวจบจริง
มาเลยหรือเปล่า น้องแคลขอต้อนรับ
ไป ขออธิษฐาน มาเร็ว
มาโว
เอ้ยสวย ไม่เต็มการันตีว่ะพี่